สวัสดีครับ โอ้โห อันนี้อะไรเงินทอนเหรอ อ๋อลุงขายกุ้งเขาเอาเงินมาทอนแล้ว
อ่ะ ป้าถือไว้ก่อน
อันนี้เด็กๆเคยเห็นกุ้งแม่น้ำโขงไหมครับเนี่ย
ไม่เคย
เอามาดูที่มาดูใกล้ๆเร็วๆเร็วๆมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วๆเร็วๆเอามานั่งมานั่งตรงนี้เร็วๆเดี๋ยวจะบอกอะไรให้นี่
ไม่เคย ใช่
<coughs> นี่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 
ตรงนี้ป้าตรงนี้
นี่ ตรงไหน นี่ไง นี่ เช้านี้ป๋าซื้อกุ้งแม่น้ำโขงมาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
แต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ไหน
นี่ไง
เฮ้ยเห็นแล้ว
เออมันเป็นกุ้งตัวเล็กๆ กุ้งฝอยนะครับ เนี่ยฮะ เด็กๆดูนะ นี่
โอ้โหกำลังหิวเลย
ก็ชาวบ้านก็ ไปดักมาจาก แม่น้ำโขงนะครับ ก็นี่แหละครับ อยู่นี่ก็จะได้กินอาหารแบบตามฤดูกาลนะครับ เมื่อวานก็มี ปลาช่อนนา อ่า อันนี้ก็เป็นกุ้ง อันเนี้ยคนที่เนี่ย เขาก็ส่วนใหญ่จะเอามาก้อยกิน อ่าเขามีให้ผักแพรวแถมมาด้วย
ไก่นะ
แต่จริงๆ ป้าเนี่ยเอามาทำมาทอดชุบแป้งทอดกินก็จะอร่อยครับ เด็กๆก็กินได้นะ ชุบแป้งทอดใช่ไหมบาเบอร์ครับ
ใช่
นี่ ถุงละยี่สิบบาท อ่า นี่ครับก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ครับหากินกัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยป้า
แบบนี้นะครับ อ่าเนี่ย
เพื่อนครับบาเบอร์บาเบอร์ดึงย้ายออกครับ
อ่าอ่ะ โอเค เช้านี้
เพื่อนครับบาเบอร์ดึงย้ายออก
ใช่เหรอครับ
ใช่
อ่า
เพื่อนช่วยดึงบาเบอร์ได้
เออเออเออเดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ อ่า เนี่ยดูครับ เด็กๆ สดเลย นี่เห็นไหมกำลังเต้นเลยเนี่ย
ถุงละยี่สิบ
อันนี้ก็เป็นกุ้ง แม่น้ำโขงนะครับ ถุงละยี่สิบบาท นี่ เดี๋ยวไปทอดให้เด็กๆกินครับ ทอดให้พี่เบอร์กิน
เอานี่ไปปัก
ตอนเช้า ผักแพรวก็เอาไปปักได้ครับ ไปกินได้ ไปดูที่พี่เบอร์ทำอะไรเดี๋ยวให้ไปอาบน้ำแล้ว อะไรครับ อะไรครับ
ช่วยดึงหญ้านี้ให้หน่อย
เฮ้ย อันนี้มันหญ้าอะไรอ่ะ
หญ้ากำมิง
ไม่ใช่ มันก็หญ้านี่แหละ เนี่ย อ๋อ
หญ้าหอม
เอาเล่นอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไร
จะเอาจะเอาไปตีกับอันนี้
อุ้ย หลุดมาทั้งยวงเลย ไอ้ยา เนี่ยมีรากมันด้วยเห็นรากมันไหม ใครเคยเห็นรากมันบ้าง
มามามา
เนี่ยรากมันอยู่ในดินเห็นไหม
มามามา
ขอหน่อยครับ พูดดีๆเลย
ขอคอยครับ
เออ ไปโรงเรียนแล้ว เอาของน้องอันนี้ ของน้องอันเล็กเนี่ย อ่ะ ป้าเด็ดให้เนี่ย ทำไงก่อน
ครับ
อ่า เอาทำอะไรอ่ะ เอาทำอะไร
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อืมอ๋อเอาไปเล่นตามจินตนาการใช่ไหม เออ เช้านี้
ปิ้ง
บรรยากาศนี่ครับ เช้าเช้า
ปิ้ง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 
นี่ก็
ปิ้ง
น้ำค้างลงค่อนข้างหนักครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกปล่อยๆก็ นี่ครับ กำลังทำนากันหน้าบ้าน ก็จะมี นี่แหละ กำลัง หวานไปแล้วมันอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ เดี๋ยวหนาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนามทิ่มเดี๋ยวหนามทิ่มอย่าไปจับเออมันแหลมนี่เห็นไหมออกมาออกมายืนได้ อ่าทุ่งนาเขียวขจีครับสูดอากาศบริสุทธิ์ อาทิกมานี่ ไปไหนทำอะไรเดี๋ยวหัวมันเจ็บ ไปเล่นกับพี่ออเบอร์ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เจออะไร ไหน ไหนดูดิ ไหน
เนี่ย
ตัวอะไร
จะเข็บ
ตะเข็บเหรอเออใช่จริงๆด้วย อย่าไปจับมันนะ
แต่ว่า
อย่าไปแกล้งมันปล่อยมันมันอยู่ในธรรมชาติเข้าใจไหมครับ
โอเค ใช่
เออ
งั้นเราไปเล่นของเรากัน
ที่อย่าไปแกล้งสัตว์นะ
งั้นเราไปเล่นของเรากัน
เออโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เช้าวันนี้เดี๋ยวพี่เบอร์ ก็จะได้กินกุ้งทอดกรอบๆเดี๋ยวป้าไปทอดให้กินนะครับ โอเคนะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วนะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บอย
เดี๋ยวพี่เบอร์ไปโรงเรียนก่อนนะครับ
จริงๆ